ตอนที่ห้าสิบแปด ห้องโถงบรรพบุรุษ ห้องโถงบรรพบุรุษเป็นสถานที่สักการะบรรพบุรุษ อันที่จริงหน้าที่ของวัดเกือบจะเหมือนกัน เพียงแต่เป็นการนมัสการพระเจ้า หนึ่งคือการบูชาบรรพบุรุษของครอบครัวของเขาเอง ครอบครัวที่มีชื่อเสียงหลายครอบครัวจะมีสถานที่ดังกล่าว มาบูชามัน สามารถเป็นพรแก่ความเจริญรุ่งเรืองและสุขภาพของครอบครัว ประการที่สองถือได้ว่าเป็นสัญลักษณ์ของครอบครัว แม้ว่าหลายครอบครัวจะมีประเพณีบูชาบรรพบุรุษของตน แต่มีเพียงไม่กี่คนที่มีความสามารถในการสร้างห้องโถงบรรพบุรุษ เราจะไปหอบรรพบุรุษแบบไหน เขายังคงส่ายหัว ถ้าไม่มีอะไรอื่น คืนนี้คุณจะได้รู้ ในมื้อค่ำเรามานำอาหารชาวนามาให้เรา มันยังอร่อยกว่า เพิ่งอิ่มท้อง ชินเยฮันบอกให้ฉันเก็บของของฉัน รีบเก็บของให้ เราต้องออกไปโดยเร็วที่สุด ดังนั้นฉันจึงตามเขาไปพร้อมกับกระเป๋าของเขา เดินไปตามทางเดินนอกหมู่บ้าน แสงจันทร์ในคืนนั้นสว่างอย่างน่าประหลาดใจ ทัศนวิสัยสูงมาก นอกจากนี้ยังช่วยประหยัดไฟฉาย ฉันเดิน ยี่สิบ หรือ สามสิบ นาที ชินอี้เฮงหยุดกระทันหัน เขาหันกลับมาและชี้ไปไม่ไกลเพื่อแสดงให้ฉันเห็น ด้วยนิ้วของเขา ฉันเห็นเส้นทางข้างหน้าฉันแยกออกเป็นสองส่วน มีถนนที่คดเคี้ยวเข้าสู่ทุ่งป่า ความสำเร็จแปดประการที่นั่นคือใช่ คุณระวัง หลังจากนั้นเขาก็ให้ไม้เสียบไม้แก่ฉัน คุณอยู่ข้างหลังฉัน หากคุณรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติกับร่างกายของคุณ และเขาก็แทงฝ่ามือของเขาด้วยไม้เสียบ เราเจออะไรไหม ดะ คุณไม่ได้สังเกตเห็น ม้าแก่มีเชือกสีแดงผูกไว้ที่ข้อเท้าทั้งสองข้างของเขา มีมัน ฉันไม่ได้สังเกตจริงๆ แล้วเชือกสองเส้นล่ะ มันไม่ใช่สายสีแดงในความหมายง่ายๆของคำ เชือกสีแดงปกติเป็นวัตถุสำหรับปัดเป่าวิญญาณชั่วร้ายและค่อนข้างบาง เหมือนเชือกสีแดงหนาที่ใช้ในนอตอจีน แต่มีเพียงไม่กี่คนที่อยากพกติดตัวไปด้วย แต่เท้าม้าแก่ไม่เพียงแต่หนาเท่านั้น ยังคงถูกผูกมัดในตำแหน่งที่แปลกประหลาดเช่นนี้ ถ้าฉันพูดถูก เชือกสีแดงเต็มไปด้วยเส้นผมของเด็กที่เสียชีวิตอายุต่ำกว่าอายุ เชือกสีแดงพันรอบด้านนอก เชือกชนิดนี้เรียกว่าเอชฟุ เป็นศิลปะเวทมนต์ประเภทหนึ่ง โดยทั่วไปจะใช้ในการมัดปศุสัตว์ ฉันกลัวว่าสัตว์จะถูกอิมโลภฉกออกไปข้างนอกในเวลากลางคืน อย่างไรก็ตามมันหายากมากที่จะใช้กับผู้คน ไม่ใช่ว่าหมู่บ้านของพวกเขาไม่สามารถสร้างถนนได้เลย มันเป็นผ้าหน่วม คนของคุณปู่จะไม่สามารถออกจากหมู่บ้านนี้ได้ ถ้าฉันไม่เข้าใจผิด ฉันกลัวว่าม้าแก่จะไม่มีชีวิตอยู่อีกต่อไป ฟังเขา เหงื่อเย็นของฉันก็ไหลลงมาทันที ไม่ไม่มีชีวิต คุณหมายถึงม้าแก่เป็นคนตาย แต่คนตายจะเหมือนมีชีวิตได้อย่างไร ฉันเพิ่งได้ยินเกี่ยวกับมัน ในบางแห่งจะมีก่อนฝังศพ ประเพณีการผูกเชือกสีแดงหนารอบข้อเท้า แต่นั่นคือการผูกขาเข้าด้วยกัน จุดประสงค์คือเพื่อป้องกันการหลอกลวงของศพ เหมือนความแข็งที่เราเห็นในภาพยนตร์และละครโทรทัศน์ ทุกอย่างเป็นเช่นนั้นโดยมีขาเข้าหากัน กระโดดไปข้างหน้าและกระโดดไปข้างหน้า เป็นเพราะขาของพวกเขาถูกมัดด้วยเชือกสีแดง ก้าวไปไม่ได้อีกต่อไป แต่แล้วอีกครั้ง นอกจากนี้ยังเป็นช่วงเวลาที่มีการฝังศพ มีการปฏิบัติการเผาศพแล้ว แม้ว่าจะเป็นความจริงที่หลายแห่งยังคงรักษาประเพณีการฝังศพ เฮ้แม้ว่าม้าแก่จะเป็นซอมบี้ก็ตาม มันไม่ได้สดใสขนาดนั้น ชินเยเฮินส่ายหัว มันไม่เหมือนกับซอมบี้ เพราะดินแดนของจีนกว้างใหญ่เกินไป ดังนั้นขนบธรรมเนียมจึงแตกต่างกันไปในแต่ละสถานที่ ในหลายพื้นที่มีธรรมเนียมของการปลุก นั่นคือผู้คนไม่ได้ถูกฝังโดยตรงหลังความตาย แต่เป็นการจุดประกายจิตวิญญาณ ห้องเก็บศพเป็นเวลาสามวันหรือเจ็ดวัน จริงๆแล้วมันง่ายที่จะพูด จากมุมมองอภิปรัชญา นั่นคือจิตวิญญาณของผู้ตายไม่รีบร้อนที่จะแยกย้ายกัน คุณสามารถดูครอบครัวที่ชวนให้นึกถึงอดีตของคุณอีกครั้ง ด้วยวิธีนี้จึงหลีกเลี่ยงความคิดถึงหลังมรณกรรม อย่ารบกวนครอบครัวของคุณกับสิ่งที่เกิดขึ้น และเหตุผลว่าทำไมจึงจำเป็นต้องส่งคนไปเฝ้าศพ นอกจากนี้ยังเป็นความกลัวที่จะปล่อยให้สิ่งทางจิตวิญญาณสัมผัสศพโดยไม่ได้ตั้งใจ ทำให้เกิดศพหลอกลวงจริง จากมุมมองทางวิทยาศาสตร์ สิ่งนี้สามารถตรวจสอบได้ว่าผู้ตายแกล้งตายหรือไม่ เพื่อไม่ให้รีบร้อนลงไป ฆ่าคนตาย สิ่งนี้เกิดขึ้นในหลายพื้นที่ที่ไม่มีประเพณีนี้ คนนี้เองที่เสียชีวิตและถูกฝังอย่างเร่งรีบ ผลลัพธ์ที่ได้คือแอนิเมชันที่ถูกระงับ ในที่สุดเขาก็หายใจไม่ออกจนตายในโลงศพ นอกจากนี้ยังมีความบังเอิญบางอย่าง เขาได้ยินเสียงเคลื่อนไหวจากภายในหลุมฝังศพใหม่ ฉันคิดว่ามันเป็นศพที่ฉ้อโกงศพ ในความเป็นจริงก็มีโอกาสมากที่ผู้ตายจะตื่นขึ้น เกิดจากการกระแทกอย่างต่อเนื่องบนกระดานโลงศพ และม้าแก่ก็ตรงกันข้ามกับสิ่งเหล่านั้นอย่างสิ้นเชิง บอกว่าเขาไม่ใช่คนที่มีชีวิต หมายความว่าร่างกายส่วนใหญ่ของเขาไม่ใช่วิญญาณของเขาเองในตอนนี้ กล่าวอีกในหนึ่ง มันคือเขาถูกบางสิ่งบางอย่างจับได้ แล้วก็มีคนที่ใช้วิธีการเวทมนต์ ช่วยให้เขามั่นคงในร่างของม้าแก่ ในสภาพแวดล้อมเช่นนี้ ฟังเขาพูดถึงเรื่องใหญ่เช่นนี้ แม้ว่าเสียงของเขาจะนุ่มนวล แต่ฉันก็ยังกลัวเล็กน้อยเมื่อได้ยิน หากเป็นกรณีนี้ แต่เมื่อกี้ม้าแก่ใส่อะไรบางอย่างลงในอาหาร เราจะอธิบายตัวเองที่นี่ในคืนนี้หรือไม่ อาหารควรจะดี เพราะม้าแก่ก็กินชิ้นหนึ่งในเวลานั้น ไปหอบรรพบุรุษนั้นโดยเร็วที่สุด ด้วยเหตุนี้เขาจึงเป็นผู้นำและเลี้ยวเข้าสู่เส้นทาง จากทิศทางที่เขาชี้ ฉันมองเห็นหลังคาของอาคารนี้จางๆ แล้ว รู้สึกเหมือนจะเป็นอาคารใหญ่ ฉันแค่ไม่ได้คาดหวัง เดินสิบนาทีจากป่า เมื่อคุณเดินหน้าบ้านหลังนี้จริงๆ ฉันยังคงประหลาดใจ บ้านหลังนี้สง่างามมาก แม้ว่าจะเทียบไม่ได้กับขนาดของพระราชวัง แต่ในห้องโถงบรรพบุรุษ ต้องเป็นหนึ่งในสิ่งที่ดีที่สุด ครอบครัวนี้ต้องเป็นครอบครัวที่ร่ำรวย มิฉะนั้นจะไม่มีใครมีเรื่องใหญ่ขนาดนี้ สร้างสิ่งดังกล่าว ชินเยฮันไม่ได้พาฉันไปข้างหน้าทันที เขาบอกให้ฉันซ่อนตัวอยู่ในพุ่มไม้และเฝ้าดูสักครู่ ฉันมองไปที่บ้านอย่างละเอียดภายใต้แสงจันทร์ อาคารมีลิฟต์สูง อย่างไรก็ตามไม่แน่ใจว่าเป็นอาคารหลายชั้นหรือไม่ เพราะอาคารชั้นเดียวจำนวนมากจึงต้องใส่ใจกับสไตล์ มันจะเป็นแบบนี้ หลังคาเป็นกระเบื้องสีดำทั้งหมด อย่างไรก็ตามเป็นไปได้เช่นกันว่าเป็นสีน้ำเงิน ท้ายที่สุดระยะทางก็ไกลกว่า คืนกลับมาอีกครั้ง จะมีการเบี่ยงเบนของสีอย่างแน่นอน สิ่งเหล่านี้คล้ายกับห้องโถงบรรพบุรุษส่วนใหญ่ สิ่งเดียวที่แปลกคือ สีของผนังไม่ใช่สีเทาหรือสีขาวธรรมดา มันมีจุดด่างมาก อันหนึ่งเป็นสีขาวและอีกอันเป็นสีเหลือง มันดูไม่ชัดเจนเล็กน้อย ฉันแปลกไปหน่อย รีบถามชิน เยเฮน โดยทั่วไป ห้องโถงบรรพบุรุษดังกล่าวมีไว้สำหรับความเคร่งขรึม ส่วนใหญ่ไม่ใช่สีขาวหรือสีเทา มาทาสีซุ้ม ทำไมบ้านหลังนี้ถึงแปลกจัง ชินเยเฮนก็งงเช่นกัน แต่ฉันไม่สามารถพูดได้ว่าทำไม ฉันแค่รอและดูสักครู่ ฉันเห็นว่าไม่มีการเคลื่อนไหวในบ้าน ชินเยเฮนมาหาฉัน คุณอยู่ข้างหลังฉัน มาสัมผัสมันอย่างเงียบ ฮ่าฮ่า